สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ใน Channel five Minutes Plastic Surgery นะคะ โดยพี่นุชขอแปะช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่จะไปทำศัลยกรรมพลาสติกที่ประเทศเกาหลีไว้ตรงนี้ให้ก่อนเลยนะคะ ถ้าใครสนใจจะไปเนี่ยทักมาสอบถามข้อมูลตรงนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวการดูแลตัวเองหลังทำศัลยกรรมตาจากโรงพยาบาลศัลยกรรมประเทศเกาหลีนะคะ รวมถึงยาที่ใช้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตาทั้งหมด และวิธีนวดกรณีที่ใต้ตาช้ำหรือว่ามีเลือดคั่งจากการผ่าตัดตานะคะว่าทำอย่างไรบ้าง โดยรายละเอียดต่างๆที่พูดมาทั้งหมดเหล่านี้มีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ รูปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะ เป็นรูปผ่าตัดได้หนึ่งวันค่ะ โดยรายการผ่าตัดตานะคะ ได้แก่ กรีดตาสองชั้น มัดกล้ามเนื้อตา เปิดหางตา ดึงหางตาลงนะคะ เพราะว่าตาเดิมเนี่ยมีลักษณะเฉียงขึ้น และก็เกลี่ยไขมันใต้ตา ทั้งหมด ห้า รายการค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ และนี่ก็คือตาของพี่นุชเองค่ะ พี่นุชได้บอกคุณหมอว่าอยากได้ตาสไตล์สายฝอนะคะ ไม่ได้ชอบแบบหวานละมุนกลมโตมากนัก แต่เอาเท่าที่พื้นฐานตาเดิมของเราสามารถทำได้ ซึ่งคุณหมอก็จัดให้ตามคำขอเลยค่ะ โดยเทคนิคของแต่ละโรงพยาบาลจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่นุชทำที่โรงพยาบาล ไอ ดี โดยส่วนของการมัดกล้ามเนื้อตาเนี่ยจะมีด้ายยาวๆออกมา แล้วก็คุณหมอจะแปะแยกไว้ให้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเผลอไปเกี่ยวโดนหรือว่าตัดด้ายออกด้วยตัวเองนะคะ ในช่วงเจ็ดวันแรก แล้วก็ยังไม่สามารถล้างหน้าได้นะคะ ต้องใช้วิธีเอาสำลีเนี่ยชุบน้ำเกลือแล้วก็เช็ดหน้าไปก่อน รวมถึงบริเวณรอบๆดวงตาเนี่ยก็ให้เว้นไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าสามารถทาขี้ผึ้งป้ายยาแล้วก็หยดน้ำตาเทียมได้ เดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยจะให้ดูตัวอย่างยาค่ะ ทีนี้เนี่ยพอครบเจ็ดวันก็สามารถตัดไหมที่ตาได้ วันที่แปดถึงจะล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ ในรูปนี้คือวันที่แปดหลังผ่าตัดตานะคะ ตัดไหมไปแล้วและยังไม่สามารถหลับตาได้สนิท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเห็นตาขาวตอนหลับตาอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีอาการบวมของเปลือกตาบริเวณที่ผ่าตัด รวมถึงมีเลือดคั่งนะคะในตาขาว แล้วก็เลือดคั่งใต้ตาค่อนข้างชัดค่ะ ขออธิบายพวกอาการเลือดคั่งต่างๆเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลังการผ่าตัดศัลยกรรมเนี่ยทุกคนมีโอกาสที่จะมีเลือดคั่งกันอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าใครเนี่ยจะเลือดคั่งมากเลือดคั่งน้อย และก็ระยะเวลาที่จะหายด้วย บางคนพื้นฐานเดิมเนี่ยเป็นคนหายจากอาการฟกช้ำดำเขียวช้าเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าอาจจะใช้เวลามากกว่าคนที่เขียวช้ำแล้วก็หายไวค่ะ มาดูส่วนถัดไปนะคะ จะเป็นส่วนของยาที่เกี่ยวกับตาทั้งหมดค่ะ หลักๆจะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ตัวแรกนี่ก็คือยาหยอดตาหรือว่าน้ำตาเทียมค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ หยอดได้โดยที่ไม่ต้องรอตาแห้งก็หยอดได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการก็พยายามหยอดบ่อยๆนะคะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยคือตัว ointment ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้สำหรับหล่อลื่นลูกตาช่วยทำให้ตาเนี่ยสบายในเวลากลางคืน เป็นขี้ผึ้งป้ายตาก่อนนอนนะคะ คนที่ตาแห้งมากๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้ช่วยเนี่ยจะดีมากเลยค่ะ รวมถึงคนที่ผ่าตัดตามาด้วยนะคะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ไทยเราก็มีขายนะคะ เผื่อใครจะหาซื้อค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะ คือตัวยาทาตาค่ะ อันนี้ใช้ทาบริเวณแผลผ่าตัดนะคะ จะช่วยทำให้แผลเนี่ยหายไวขึ้น สามารถทาได้วันละสองครั้งนะคะ เช้าเย็นได้เลยค่ะ โดยหน้าตายาภายนอกทั้งหมดสำหรับคนผ่าตัดตาก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่บางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเขียนใบสั่งยาแล้วก็ให้เราไปซื้อแตกต่างจากนี้ไปค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าการสั่งยาให้คนไข้แต่ละท่านเนี่ยขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้รวมถึงดุลยพินิจของแพทย์นะคะ เรามาดูสภาพตาหลังตัดไหมเจ็ดวันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ที่เห็นใบหน้ารวมๆนี่คือทำศัลยกรรมอย่างอื่นร่วมด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูในเรื่องของตากันเป็นหลักค่ะ จะเห็นได้ว่าแผลยังบวมอยู่มากนะคะ แล้วก็การกลิ้งของตาเนี่ยสามารถกลิ้งตาได้ปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะรู้สึกตึงๆบริเวณหัวตาแล้วก็หางตารวมถึงบริเวณแผลผ่าตัดอยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าหลับตาไม่สนิทนะคะ ยังเห็นตาขาวอยู่นิดหน่อย แล้วก็มีเลือดคั่งบริเวณเปลือกตาข้างบนตรงนี้ แล้วก็ใต้ตาค่อนข้างชัดค่ะ ซึ่งคุณหมอเนี่ยได้บอกวิธีนวดหลังล้างหน้านะคะ เรามาดูกันค่ะ วิธีการเช็ดทำความสะอาดหน้านะคะ ก็คือสามารถเช็ดได้ตามปกติ จากนั้นเนี่ยให้ใช้ตัวล้างหน้าแบบสูตรอ่อนโยนอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่ระคายเคือง ทำความสะอาดใบหน้าค่ะ ในช่วงนี้เราต้องเข้าใจว่าร่างกายของเรามีบาดแผลอยู่นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรืออะไรที่ทำให้เกิดความเกิดอาการระคายเคืองเนี่ยออกไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำเปล่าได้ตามปกติเลยค่ะ พยายามล้างให้สะอาดที่สุดนะคะ จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือค่ะ กดลงตรงบริเวณรอยช้ำ แล้วก็คลึงเบาๆให้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง จะช่วยทำให้เลือดคั่งเนี่ยลดลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ และแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ให้งดทานอาหารที่มีควันเยอะๆ หรือว่าห้ามไม่ให้ดวงตาของเราเนี่ยโดนควันต่างๆ ไม่ให้เข้าตานะคะ รอให้หายดีก่อนค่ะ รูปนี้เป็น before after ก่อนและหลังทำตาได้ ยี่สิบ วันค่ะ เพียงแค่ ยี่สิบ วันจะเห็นได้ว่าเทคนิคการทำตาที่เกาหลีเนี่ยจะไม่เป็นหอยแครงนะคะ ในรูปยังเซ็ตตัวไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยด้วยซ้ำ แต่ออกมาดีมากจริงๆค่ะ ดังนั้นแนะนำว่าจะทำตาครั้งแรกเนี่ยแนะนำให้ทำที่ดีๆไปเลยนะคะ ในส่วนของเคสแก้ไขตาทางโรงพยาบาลก็ทำได้เช่นกันค่ะ แต่งานก็จะยากขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งค่ะ ส่วนสไลด์สุดท้ายนะคะ ในรูปนี้คือใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุดค่ะ ทำได้มาเกิน ห้า เดือนแล้ว และสามารถแต่งตาแบบ full option ได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่รู้สึกระคายเคืองหรือมีความผิดปกติใดๆ ได้สไตล์สายฝอตามที่ต้องการเลยค่ะ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทำศัลยกรรมตา รวมถึงวิธีการดูแลตัวเองหลังทำศัลยกรรมตานะคะหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มีแผนจะไปทำศัลยกรรมตาที่ประเทศเกาหลีนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเดินทางไปผ่าตัดศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี ทักพี่นุชตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ